Gen C Reporter มูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่ พาไปที่ครัวแม่อุ๊ยของกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ เขาตั้งครัวแม่อุ๊ยร่วมใจ ชักชวนพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านด้วยเงินทุนที่ได้มา เอามาปรุงอาหารขายราคาถูกช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ผัดไทยกับข้าวที่น่ากินนี้ เป็นฝีมือของพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ย ที่ขายในราคาไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ถุงละ 10 ถึง 20 บาท วางขายในครัวแม่อุ๊ยร่วมใจที่ศาลาของชุมชน ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ครัวแห่งนี้เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ในช่วงที่โควิด-19 กำลังระบาด นำโดยลุงลุงป้าป้า ชมรมสูงอายุ ตำบลหนองหอย ตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงโควิด-19 จากเงินทุนที่ได้มาก้อนเล็กๆ เกิดเป็นครัวแม่อุ๊ย นำเงินที่ได้มอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบ เพื่อเป็นทุนเริ่มต้นในการประกอบการขายอาหารราคาถูก ขายให้กับคนในชุมชนค่ะ
ที่จัดครัวแม่อุ๊ยนี่ขึ้นมา ก็เพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจ คือเห็นพี่น้องหลายคนแม้กระทั่งตัวเก่านะก็ถูกผลกระทบจากโควิดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราบ่ถูกเนาะหลายๆคนเนี่ยบ้านเรานะพี่น้องแบบว่าในชุมชนข้างเคียงหรือว่าที่ไหนๆก็ถูกผลกระทบจากตัวนี้ก็เลยจัดตั้งครัวแม่อุ๊ยนี่ขึ้นมา ตอนแรกเราก็เกิดกันบักกี่คนเนาะ 4-5 คนเนาะหมู่เฮาของคณะกรรมการ4-5 คนที่มาร่วมคิดร่วมทำกันนะแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ ทีนี้ชาวบ้านเนาะเปิ้นมาหันใส่ยกว่าโอ้เขาทำแจกไปก็หลายที่แจกไปก็หลายคนไผว่างเขาก็เชิญชวนเปิ้นมาเนาะมาร่วมกันเน้อมาร่วมกันช่วยทำเนาะ
ถึงรายได้และกำไรจะน้อยนิด แต่เงินที่เหลือจากการขายพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยในโรงครัวแห่งนี้ยังถูกนำมาทำอาหารเพื่อนำไปแบ่งปันให้กับผู้เปราะบาง และผู้ที่ยังได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจที่อยู่ในชุมชนค่ะ
มีผักมีไม้มีปลาเขามาช่วยกินกันช่วยกันเนี่ยช่วยกันกินแจกคนเฒ่า
อืม ใช่
ผู้ป่วยติดเตียงห้องนี้เนาะแล้วพวกเขาก็มีความสุขไปหาคนเฒ่าก็มีความสุข
จ้า อืม
แล้วเขาได้ช่วยทั้งบ้านตัวเองและช่วยทั้งคนอยู่บ้านตัวเองแล้วก็
อืม
คนมาแอวตัวเอง มีอาหารการกินก็สู้กันกินนะ
อืมใครมาก็ได้กินเนาะ กินหมดบอกว่าละอ่อนบอกว่าคนเฒ่ามาเนี่ยได้กินหมดอะ
จนถึงตอนนี้เหมือนว่าโควิด-19 จะเริ่มซาลงไป แต่ครัวแม่อุ๊ยของที่นี่ยังคงเปิดขายอาหารราคาถูกอย่างต่อเนื่องนะคะ มีลูกค้าประจำหลายๆ คนที่ยังแวะเวียนกันมาสั่งอาหารที่ครัวแม่อุ๊ยแห่งนี้ เป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กันและกัน ช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ เป็นการต่อยอดให้ผู้สูงอายุมีงานทำ คลายความเหงา ทั้งยังเป็นการหารายได้เสริมของผู้สูงอายุไปในตัวด้วยค่ะ มูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน